มื้อนี้ครัวแม่หงจะมาชวนพี่น้องเฮ็ดไก่บ้านต้มน้ำปลากินกับแจ่วส้มแซ่บๆ เด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ใช้ไก่บ้านหนึ่งตัวสับเป็นชิ้นเด้อพี่น้อง แยกขาแยกปีกออก แล้วเฮาก็นำน้ำสะอาดใส่หม้อ ตั้งไฟ นำตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า กระเทียม รากผักชี ใส่ลงไป เฮาก็บ่ต้องรอให้น้ำเดือดปุดๆ เฮาก็นำไก่ใส่ลงไปเลย หลังจากที่เฮาใส่ไก่ลงไปในหม้อแล้ว ต่อมาเฮาก็จะปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว เฮาจะใส่ซอสฝาเขียว 2 ทัพพีซะก่อน ตามด้วยน้ำปลา 3 ทัพพี ทัพพีแม่หงก็ใช้ทัพพีใหญ่เติบเด้อพี่น้อง แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือความนัวเด้อพี่น้อง ใส่ลงไปให้มันนัวๆ จะเป็นรสดีหรือชูรสก็ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วแม่หงก็สิใส่น้ำตาลตัดลงไปอีก 1 ทัพพีพูนๆ เด้อพี่น้อง ให้มันมีรสหวานๆ นิดๆ เนาะ ตามด้วยซีอิ๊วดำอีกประมาณครึ่งทัพพี แม่หงก็เฮ็ดแต่งสีให้มันออกสีเข้มๆ เป็นตาแซ่บเนาะ แล้วเราก็จะเติมเกลือลงไปอีกประมาณ 1 ช้อนโต๊ะก็พอ ช่วงระยะแรกเราจะตุ๋นด้วยไฟแรง พอน้ำเริ่มเดือดปุดๆ ขึ้นมา มีฟอดมีฟองขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะช้อนถิ่มเลยนะจ้า เราก็สิตักถิ่มช้อนถิ่มไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะหมดเด้อพี่น้อง หลังจากที่เราช้อนฟองเสร็จสักพัก เราก็หรี่ไฟลง นำฝาปิดหม้อมาปิด เราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆ หลังจากที่เราตุ๋นไปเรื่อยๆ เรามาเช็กเบิ่งเนื้อไก่ของเรา ถ้าสุกนุ่มดีแล้ว เปื่อยนุ่มดีแล้ว เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า แม่หงก็จะเฮ็ดรสชาติออกเค็มๆ หวานๆ นิดๆ เด้อพี่น้อง แล้วเราก็ไปจิ้มกับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆ เนาะ รับรองเข้ากันแซ่บดีจ้า